สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถ่ายภาพติดหัวพญานาค ซูมดูใกล้ๆ ไกด์ยังขนลุก ไกด์นำเที่ยวเผย ภาพถ่ายติดหัวพญานาค ถ้ำนาคา เมื่อวันที่ 10 เมษายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ได้มีการถ่ายภาพเมื่อวันที่ 24 มีนา 65 ซึ่งชาวไทยที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์ได้นำเพื่อนชาวสิงคโปร์มาเที่ยวกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ถ้ำนาคาที่มีลักษณะมีหินและผนังถ้ำดูคล้ายพญานาคและเกล็ดพญานาค ส่วนหัวและส่วนลำตัวของพญานาค โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ เป็นภาพในขณะที่กำลังกราบไหว้พญานาค และเหนือศีรษะจะมองเห็นเป็นภาพคล้ายกับศีรษะพญานาคอยู่ด้วย โดยไกด์นำเที่ยวยังแปลกใจ เพราะดูหลายครั้งยังไงก็เหมือนมากๆ เชื่อว่าพญานาคมาปรากฏกายให้เห็น ซึ่งทั้งนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ ดูภาพก็อาจจะธรรมดาถ้าไม่คิดอะไร แต่ถ้าพิจารณาดูเมื่อขยายภาพดูใกล้ๆ ก็ยิ่งชัด เป็นคล้ายกับหัวพญานาค มองลงมาที่คนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคนั้น ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ